แนะนำวิธีหาตำแหน่งของตัวเองหน่อยครับ ผมชอบเล่น AD แต่ไม่ค่อยชนะ ตอนนี้กดเติมเล่นตามที่ได้ ที่หาตำแหน่งตัวเองเหรอโอ้ยากว่ะเอา
ยากยาก
หนึ่งเลยคุณควรเล่นทุกตำแหน่งเล่นเล่นไปให้หมดเลยเล่นกระจายกระจายไปให้หมดอะแล้วแบบแล้วดูว่าตำแหน่งอะไรที่เราเล่นแล้วเรารู้สึกเอารู้สึกสนุกก่อนแล้วกันอะรู้สึกสนุกกับมันที่สุดไปก่อนแบบคุณอาจจะสนุกกับการเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเล่นบนความสนุกคือเหี้ยอะไรยืนมองหน้า minion แล้วก็ปล่อยจิตสังหารใส่กันแบบมาดิ ตีป่ะตัวเนี้ยจะตีไม่ตีจะฟีดไม่ฟีดจะลาดไหมจะทำอะไร <laughs> ก็คือจะมองหน้าซัดกัน ส่วนป่าความสนุกก็คือการอ่านเกม ส่วนกลางความสนุกก็คือเคลียร์เลนทิ้ง หรือไม่ก็ไปเล่นกับป่า sup คือการเดินเกม AD คือฟาร์มล้วนๆอะไรเงี้ย แล้วแต่แต่ละตำแหน่งก็จะมีความสนุกไม่เหมือนกัน ผมยึดความสนุกแล้วกัน ก็คือเล่นแม่งกระจายไปก่อน 5ตำแหน่ง แล้วก็มองว่าเราสนุกกับอะไรมันมากที่สุด พอเราสนุกกับมันปุ๊บคุณลองเรียนรู้ลึกๆๆๆๆไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็อาจจะมาตำแหน่งที่ 2 อะไรเงี้ยหาสัก 2ตำแหน่งที่อยากเล่นไปก่อนที่สนุกกับมันอะตอนเนี้ยเหมือนผมเงี้ยผมสนุกกับป่ากับ sup ส่วนกลางก็คือสนุกเฉพาะตอนมีตัวขี้โกงเข้ามา อย่างเช่น patch เนี้ย <laughs> อย่างเช่นในเฮียเอโซอะไรเงี้ยก็ไปพี่อยากน้ำลายยืดป่ะ
ตัวอะไรทีโม่เหรอ เอ้ยแต่
ไอ้ตัวนี้ทดสอบน้องๆเลยนะเว้ย
หมายถึงว่าทดสอบว่าเล่นเก่งเหรอ
ทดสอบว่ากูจะตายในป่าหรือเปล่า
ไม่มีใครช่วยหรอกพี่
วันนี้จะเจอคนในแชทนะครับ
Nakama.
Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง สามารถเติมผ่านได้ทั้งเว็บไซต์และ Line at Richman Shop ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ มีบริการเติมเกม LOL บน PC เพียงใช้แค่ Riot ID หรือจะซื้อบัตร Riot Card ผ่านทางเว็บไซต์ก็สะดวกรวดเร็วถูกกว่าเติมเองแน่นอน และบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมให้บริการแล้วที่ Richman Shop เล่นป่าสนุกครับ พอกลาง 050 โดนด่าป่ากลางอันนี้ไม่สนุกครับ <laughs>
เอ้ยแต่ไม่รู้ดิผมเป็นป่าไม่รู้ว่าผมเล่นป่า
เขาถามแต่ร้านป่าเก่งไงครับฟาร์มโคตรยากไม่ได้เก่งที่ฟาร์มครับเก่งที่ยัดตูดคนครับไม่ต้องทำเหี้ยวิ่งยัดตูดอย่างเดียวครับอะไรที่พ่อพูดเลยป่า
ไม่หมายถึงว่าถ้ามีมันมีช่วงที่แบบว่าผมเล่นป่าใช่ป่ะคือสไตล์พวกกูป่าก็คือไม่ฟาร์มไม่ฟาร์มสุดกูก็แก๊งสุดอ่ะไอ้เหี้ยตลกชิบหาย
แต่แกบอยไม่ invade นะ
เออใช่ไม่เลยเที่ยงกลัวกลัวตายมากกว่า
นี่ไงก็แค่เนี้ย
เอ้า ไม่แฟดด้วยโอ้ใจแข็งจัด
โอ้โห
เอาว่ะ
อ่ะมันก็แค่เนี้ยผมพูดก็แค่เนี้ย Sylas อะยัดตูดมันเข้าไป <laughs> เขาไม่แฟดเลยนะก็คงคิดว่าตายแล้วมั้งเพราะว่าไม่มีเพื่อนมาซ้อนข้างหลังไง
ไม่ถ้าแฟดจังหวะแรกข้ามกำแพงไปเราก็ไม่ตามแล้วป่ะ
ฟาร์มสามแก๊งแล้วฟาร์มสามแคมป์แล้วแก๊งอย่างเดียวแต่เพื่อนดันเลนแม่งทุกเลนก็วิ่งเข้าป่าวิ่งเข้าป่าวิ่งเข้าป่าแล้วพาเพื่อนไป
นี่เขาป่าศัตรูอะ
จริงๆการดันลึกทุกเลนนะมันมีประโยชน์สำหรับป่าอยู่นะก็คือเราต้องเรียกเพื่อนไปเย็ดตูดในเย็ดตูดป่าเขาอะเพราะว่า
ถ้าเพื่อนไม่ไป
เพื่อนไม่ไป <laughs> ก็ดิสลามาทำเหี้ยอะไรทั้งนั้น
ใช่ไม่อันเนี้ยปัญหาเลยนะคือมันไม่รู้บางคนมันไม่รู้ไงว่าต้องไป
เอาก็เมื่อกี้มันบอกว่ามาเล่นกับเพื่อน
เอาเล่นกับเพื่อนก็
เล่นกับเพื่อนเพื่อนก็ต้องไปสิวะ
กับเพื่อนเพื่อนไม่ไปบอกว่าไปทำเหี้ยอะไรกูก็เสียคีปดิโอ้โห
ถ้าก็ต้องดันอดันแบบดันทิ้ง wave อะดัน wave ใหญ่เข้าไปถ้าเพื่อนแบบค่อยๆ feed ดันเข้านั้นเพื่อนก็จะไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ถ้าเล่นกับอาปิ้งอาปิ้งไม่ทำเฮียเลยครับ อาปิ้งรอ
ไอ้อย่างน้อยเขา
อาปิ้งรอเวล6 แล้วมง
อย่างน้อยอัปปิ้งเขาตบอย่างน้อยอัปปิ้งเขาตบเขาแบบไม่ตายในเลนนะเว้ย
แน่พี่ชายวอร์ดเหรอ เนี่ยคามิวเขาไม่เอาเราแล้ว ก็แค่สาดนะครับ Sylas นะครับน้องๆมันก็แค่สาดผมบอกแล้วเนี่ยเลนต้องเข้าให้ก่อนแบบนี้แหละจุ๊บๆแล้วก็ยัดแค่สาดพี่เขา
คิดว่ากูไม่เอาเหรอได้ดิ
อ้าวยึกยักกันอยู่เงี้ยเฮียมาดิ <laughs> ยึกยักกันอยู่เงี้ยสัตว์ฟาร์มไม่ต้องฟาร์มอะไรเฮียไปถึงกูเนี่ย โอ้ โหสุดท้ายเขาก็ hook shot ที่ผมอีครั้งที่สองไม่ได้อะมัน minion เยอะ
ไอ้ตอนนี้พวกป่าทางเลือกมันเล่นไม่ได้เพราะอะไรมันฟาร์มช้าเฉยๆปะ
อือฮึไม่หรอกมันเป็น meta ต้นเกมนั่นแหละ พอฟาร์มช้าแล้วมันเหมือนที่พี่บอกอ่ะพอแค่บอยฟาร์มครบ6แคมป์ใช่ปะแคมป์มันก็จะเกิดอีกแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไม่อยาก gank อ่ะเออมันอยากฟาร์มอ่ะถามว่ามันแย่ไหมก็ไม่ได้แย่ถ้าเกิดทั้งเกมมันเป็นฟาร์มล้วนอ่ะเหมือนทีโม่อย่างเงี้ยทีโม่ป่ามันก็ฟาร์มได้เลื่อนไม่ลดเลยมัน
เก่งทำไมนะ
gank ไม่ได้แค่นั้นเองแต่พอเล่น teamfight แค่จะหยิบทีโม่มาเล่น teamfight เหรอถามแค่นั้นแหละ ก็ไม่ปะ
Sylas ไงพี่ไม่รู้จัก Sylas
ตายแล้วนะคามิวอะแปะนี่ไม่ตายเอ้ยแฟดโตโต้
ใครบอกไม่ตายคิดเอง
อ้าวแต่ป้อมยิงนี่เหี้ย ผมเข้ามาตีใครได้มั้งเนี่ยอ๋อเอโซนี่มา
หรอมันดีอ่ะ
ดีดีได้ตันไง แต่วงเล็กหน่อย
เอา ulti อีเอ ulti Camille ไงขังหนึ่งหนึ่งแต่ผมอยากทำท่าพวกนักแข่งมากเลยวะเลียวน่า ulti อีอ่ะไม่ค่อยโดน
ใช่ ยากนะเว้ย
เออมันทำได้ไง
แต่โดนก็คือแม่งเป็นซีซีที่แบบพ้องตายฮะ
เนี่ยมันเป็นเอสเลียวด้วยเกมเนี้ยมันใช้ไม่ได้หรอกเข้าไปก่อนเลยพี่เข้าไปก่อนเลยพี่เข้าไปก่อนเลยพี่
ไม่ได้ <laughs> บินหนีได้ <laughs>
ไม่เหมือนผมว่าผม chain CC ได้เว้ยครับถ้าพี่ E E โดนใช่ป่ะผมก็จะ E ต่อผมก็ Q คือไม่ให้มันบิน คือเราทำไม่ให้มันบินได้ถ้าพูดงี้
ไม่เล่นแล้วเหรอไม่เล่นครับเลยผมไม่เก่งผมอยู่ rank Iron เอ็ก
เออแต่หน้าเฮ้ยแต่หน้าแบบเละลงแรงแล้วก็พออยู่ Iron พอเชี่ยตัวเองเปิดมาเฮียอะไรก็ร่อนว่ะแพ้แม่งหมดเลยสัส
ลังไปล่างนะเปิดได้เลย no ward ด้วย เฮ้ย โดนลักตายไปเลย
พูดแรงเออนี่แรงเลย
ว้าฮ่าฮ่าโอเค
เอ้แม่งเล่น quick cast แม่งมีระบบไอ้นี่ผมก็ลืมไปแล้วนะมันเพิ่ม
เอาเมื่อกี้เคสเลือดน้อยเหรอพี่ไม่ได้ดู
โดนลักล็อกอติตายไปเลย
อ๋อวอร์มมือก่อนลง cast กูไม่มีแรงลง cast ไม่ได้
ไม่ได้นะคำว่า warm มือก่อนลง rank แล้วเพราะว่าไม่ได้ลง rank เลยได้เพราะว่า
ก่อนลงแคสมันบอกก่อนลงแคส
ก็หมายถึงว่าลง rank ไง warm มือก่อนลง cast ใช่เพราะมันต้องเล่นบังคับ
ก็จะปล่อยลิฟต์ให้ได้เลยเหรอ อะไรอะรีบอะ เอาตีไปดีสัตว์ เหี้ย วู้
โหผมเพิ่งเห็นว่าเคทลินแม่งเล่นสายรีเท้านี่หว่า
ไอ้เหี้ยเอโซแม่งมายืนแคมป์บนเฉยเลยอีเวน
เคทลินเขาไม่สูงเหรอวะหรือไม่มีมานาวะ ไม่หรอก
เจอไดอาน่าฟาร์มทั้งเกมเลนไม่แก๊ง
เอโซทีมมือแม่งหิวบินเข้ามาในป้อมเฉยเลย
บนกับกลางระเบิดความผิดใคร บนกับกลางระเบิดเพราะว่าโดน solo queue หรือโดนเพราะป่า gank ถ้าโดนป่า gank ก็ความผิดเรานะเพราะเราไม่ได้ไปซ้อนเลนอื่นแต่ถ้าโดน solo queue อ่ะความผิดเลน
พี่มันอยู่บูพี่มันอยู่บู
ไปเด็ มันน่าจะฟาร์มเสร็จแล้วปะไปนี่ขึ้นนู่นเดี๋ยวโซมาทันนะ
ทำเสร็จแล้วก็เฮียแล้วพี่
อ้าวนี่วะ
เอ้ยหยุดเฉย
ว่าทำเหี้ยอะไร มันเห็นเราแล้วนี่มันเห็นเราตรงนี้
มันหยุดอ่ะ อ๋อถึงว่าไอสัตว์ก็ว่ามันหยุดวะมันหยุดทำไมวะไม่มีเหตุผลให้หยุดเลยอ่ะ มันอยู่กับกบมั้ง
ใช่ใช่
อุ้ยเอโซเห็น เชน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 มันเชนมันเชนมัน
<laughs> เมื่อกี้มันกด W ด้วยได้ปะ
บอกแล้วเราเชนซีซีได้ถ้าพี่เข้าให้ก่อนได้เลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ล่างตาย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโลเลือดโลมาก
ปล่อยตายเถอะพี่เคทลินฮะ
มีใครไม่มีแฟดปะ มีใครไม่มีแฟดปะล่าง
ไม่มีมีหมดเลยเมื่อกี้แม่งโดนเบิร์ดตายไปเลย แต่เข้าเลยแต่เข้าเลย
อุ้ยไม่โดน
ใช่
เกิดมานะเกิดมานะเฮ้ยแล้วเคสยุคไหนเนี่ยเรียลิตี้เนี่ยพี่ชาย
ช้าดี ผมบอกแล้วเคสลิ
ใช่เล่นเอิร์ฟเยอะไปปะเนี่ยไปนู่นต่อปะได้
ไปทางนู้นอ่ะมันฟาร์มเร็วอ่ะ มันรู้ด้วยแหละเอาจริงแล้วอ่ะ <laughs> รู้อยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย
บนโซโล่
เราเชนซีซีไอ้เหี้ยนี่ได้ มันน่าจะรู้
ไปเอามังกรดีกว่า
มันได้ยินดิ ร้อยขอโทษครับ
บังให้
เออพี่บังเออระเบิดรถไปเยอะเลย
อุ้ยเรียกมันแค่ชิปโลบ เชื่อว่านามันแบกว่ะไอ้อีฟตาย
เราแค่ยัดหน้าทุกคนที่ผ่านมาบนโลกใบนี้
เฮ้ย ค้างฮัลโหลได้ยินพี่ปะ
ได้ยิน
ทำไมภาพกูค้างไปเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ยิน พี่แล้วพี่หลุดไปแล้วพี่หลุดไปฟาร์มเลสอยู่
เออใช่หลุดไปแล้วไอ้เหี้ย ว้ากำลังฟาร์มเลสเลยนี่บั๊กครับแก้แพทนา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  ทำไม มาแล้วครับเหี้ยเคสแตกกูว่านั่นไง โดนทุก skill ไอ้เหี้ย
ไปถอยลาก่อน
ทำไมมันไม่อาหนีพี่ปะ
ไม่รู้ไม่มีป่ะ โอเค
วิ่งวนไปไหนเลยไอ้เหี้ย ไอเรือตัวนี้มัน step เยอะดิวิ่งวนเป็นวงกลมไม่ทัด
วนวนทำไม
อะไรนะ
วนทำไมตัวเองตีไก่วนไม่พุ่งกลมทำไม
มันเสียกันชิปไปแล้วไงมันเดินออกไปได้ไง
เอ้ยดีกว่าเดินวนแล้วตีป่ะพี่
ก็จริงนี่แต่ มันควรเดินถอยให้ห่างกว่านี้ไม่ใช่เดินวนแบบเมื่อกี้
เออ เออคือคุณตีไก่แต่คุณเดินวนในระยะ Sylas ตีเพื่อ
เขาบอกอยากหลบอีมากๆครับ อยู่ครับ
ตายได้อยู่
แปดต่อเลยอะ
ไปดิ ไปไม่ได้ เอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ พี่โดนเด้ง
เว้ย มึงมานี่ดิมังกรไอ้สัตว์ ไอ้ส้นตีนนี่มาอาใส่กู อ้าว
อะไรอะ อะไรอะ
ใช้ให้ดูว่าตรงเนี้ยมันกดไม่โดนนะครับผมฟาร์มครบแล้ว
มันยังไม่โผล่ตัวนี่มันเลยเหลือ7ต้องรอดูว่าหลังจากโผล่จะเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวมังกรบินแล้วมึงอะ เข้าไม่ได้วะ โอ้ยไม่ตาย เชี่ยเร็วไม่ตายมังกรผมเข้าอย่างมั่วเลยเมื่อกี้ไม่ไอ้เฮียโอวนาก็เข้ามั่วไอ้สัสที่ผมไม่กล้าเข้าต่อผมเข้าต่อผมน่าจะตาย ตายไปมึงอะ ร้อย
เดี๋ยวนี้ที่มือถือเล่น
เฮ้ยมาตี้ผมมา rotate หน่อยมังกรไปเลนอื่นดิไอ้เฮีย ให้เคสมากลาง รอเป็นล้านเลย ไอ้เฮียตายไอ้สัตว์ เฮียโดนลักฆ่าท่าเดิมๆ มึงโดน Final Spark ตัวเองเป็นไงไรสัตว์ฮะ โดน Final Spark ตัวเองรู้สึกไงบ้างอะฮะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยลิฟต์จะหมด
เอาเปล่าพี่
เหรอไม่มี ulti อะ มังกรก็ไม่มี ulti ได้2 โมงคุ้มอยู่ โอ้นาไปดันเลนตัวเองดีผมเห็นจุดอ่อนของวนาแล้วสัตว์
เกิดแล้วมันหิวไง
แล้วเข้าโมสู้ไอ้เหี้ย กี่กลางไม่มีใครเอ้ยอะไรอ่ะ
มันจะเอาผม
เอาที่หายไปเลย ปัญหามันเกิดมันเข้าโมซัวมินเนี่ยนกลางอยู่หน้าป้อมไอ้สัตว์มาเข้าอะไรก็ไม่รู้ ไม่ทันดันมาเลยไอ้อย่างเงี้ยคุณเป็นเลนบนใช่ป่ะคุณก็เนี่ยตอนนี้ดันลึกได้เพราะว่าเขามีวอร์ดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็แค่แบบอย่าตายแค่นั้นหรือไม่ก็ถ้ามังกรเกิดปุ๊บอะตอนนั้นหาเรื่องได้จริงๆแค่ object มังกรการตายก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าสาระแล้วเพราะอีกฝ่ายอาจเปิดบาลอนได้ กูว่าตายมีคนตาย แฟดแล้วนี่มึงอะฮะมึงเป็นใครมึงแฟดแล้วนี่
ป่วยไง
นี่ยังเป็น assassin เหรอ เนี่ยแล้วแม่งก็ตายตอน object ยังไม่ทันเกิดเลยสัสกูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้อยู่ๆ เหี้ยหายไปเลยสัส โดนแกก่อยตันนั่นเลย ใครอยู่งี้วะอ๋อผมมีดาวตก มึงเป็นใครเอ้าตายเลยเหรอ
โดน execute ไง เพียนติ
ตีอะไรใช้ไปเมื่อกี้นี้เนี่ยใครบอก Sylas ฟาร์มช้าเปล่าเฮียแมงเลดไอ้สัตว์มันฟาร์มไวจัดเฮ้ยอะไรอะ
นี่เหยื่ออารมณ์สัตว์เอดีกูเนี่ย
<laughs> โอเค
เอา
ฆ่าได้ด้วย บาลอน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  เอโซไปไหนลูก
พี่ตีบัตโคนลงมา
ไม่ตัวตีบาลอนนะไปไหนลูกฮัลโหลป่าเขาตายลูก
ฟาร์มอยู่พี่แป๊บหนึ่งฟาร์มไก่อยู่แป๊บหนึ่ง
โอ้ กูจะรู้อ่ะ
ฟาร์มไก่อยู่แป๊บหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่ต้องมาแล้วมั้งเวลาฝ่ายตายอ่ะแล้วถ้ามีโอกาสบาลอนน่ะมาเลยทิ้งทุกอย่างแล้ววิ่งมาเลยนี่สอนทั้งมึงสอนทั้งพวกโลกล่างด้วยนะฝ่ายตายปุ๊บแล้วแบบมินเนี่ยนเราดันหมดอะไรเงี้ยเปิดไปเลยบาลอนนะป่าเขาเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่คืออะไรเออว่ะผมเพิ่งเห็นสกอร์เขา 0.70 เลยเหรอ <laughs> ไม่มี assist เลยเหรอเวล11ด้วยไอ้เหี้ยเลเวลเนี่ยตึงจัดผมพูดแค่นี้เวล11อ่ะเราไม่มีใครดันล่าง เนี่ยแล้วทีเนี้ยมึงก็ไม่มาดันล่างไอ้วดาไอ้สัตว์ กูดันให้ก็ได้
เออเขาซัดกันแล้วพี่เขาซัดกันแล้วพี่โคตรตึง
ไม่รู้ใครอยู่บนไม่รู้มันวอร์ดมาหาพี่เหี้ยคามิวหนึ่งหนึ่งกูว่าไอ้สัตว์คามิว
จริงจริงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมขอฆ่าตัวนี้ก่อน
ถ้าคามิวไม่กันบ้านเหรอ
มาพี่ผมกำลังไป
ไม่มันไม่กันบ้านพี่ไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรผมกำลังไป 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 ไม่เป็นไรผมกำลังไป
<laughs>
<laughs> แล้วผมลังไป
แล้วเคทลินวิ่งมาให้ป้อมยิงนะ เฮ้ยอีฟเฮ้ยใครตายให้อีฟอ่ะไอควายกดออกเกมมาเลยนะหยอกหยอกหยอก
จะมีใครอะพี่
ไอ้ตัว ให้ป่าเขาสงสารตะกอให้สงสารนะนะกูซัดหมดอ่ะไอโซกูทำอะไรอยู่เนี่ยอ๋อฟาร์มอยู่โอเค
อะไรกันวะนะ
ไม่โดน ซูมอะไรขนาด การซูมที่เยี่ยมาก แต่ถือว่าได้ประสิทธิภาพ
ถือว่าอันติไปแล้วไงไม่มีอะไรหลบแล้ว
เอ๊ชนะแล้วไอ้เหี้ย NaKaMa 12-0ในศาสตร์เข้มปัด ขอยืมมอตีหน่อยเดี๋ยวกดคืนให้ โอเคมันบินไปแล้วมันบินแล้วมันโดนไอ้แคทบอยอาร์ใช่ป่ะผมก็อาร์ตรงนั้นตู้มแตกเลย
เชี่ยเป็นไงเอสบวกเร็วหน้าเก่งว่ะ
เดี๋ยว25ป่ะพี่ได้อะไรได้แค่ S เหรอ กูถามจริงคือคน S บวกต้องเป็นยังไงอะ
พี่ต้องฟาร์มเยอะกว่านี้พี่ต้องแท็กเลน
ไม่ได้แต่ว่ามันฟาร์มไม่ได้ไง
พี่ต้องแท็กเลน
ใช่เหรอ12-09ให้กูแค่ S นะเราไปดู Control Ward นะครับนี่ Sylas 7นะครับ เคส2แคทบอย19ที่ซื้อไปขายใครว่า19อัน
เอาแต่รวยอ่ะพี่ดูของผมด้วยเป็นไง
อีฟ3 camille 0เนเร็ว2ลัก4แล้วก็เอโซ2
ที่เพราะมันเป็นคามิวแล้วเลยซื้อเยอะ <laughs> เอ้ยมันไม่ใช่คามิวเป็นเพราะเป็นอีฟอ่ะเออ
พอเป็นอีฟดิ แฟดแล้วนี่มึงอะฮะมึงเป็นใคร
อะไรกันวะนะ